สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่ก็พามา ดูหน้างานครับนี่ เป็นของอะไรดีล่ะ ทุนจีนเลย อันนั้นก็เป็นถนนใหญ่ นี่มาครับ มีทีมงานหนึ่งเพิ่งลงหลักปักแคมป์มัน กำลังดันเนี่ย ก็ สเกลงานก็นี่ครับตอนนี้แมคโครก็ไล่เบิก รอบๆข้างไปแล้วครับทำถนนไป ตอนนี้มันเป็นเนินอยู่ตรงนู้นนะก็ตัดเนินตรงนี้ลงมาใส่ข้างร่องสวน ตรงนี้ระดับถนนนะเป็นถนนซีเลนอยู่เนี่ยที่มองเห็น ก็สูงกว่าระดับถนนอยู่ประมาณ20 เซนครับ มันจะเป็นถนนมันจะอยู่ประมาณนี้มันจะลงมาอย่างนี้แล้วก็เนินขึ้น มันก็เป็นเหมือนร่องๆอย่างนี้แหละ ตรงนี้ผมยืนตรงนี้มันสูง กว่าถนนน่าจะประมาณ 1.50 เมตร ตรงนี้ตัดตรงนี้ลงไปด้วย ตัดส่วนเนี้ย ลงไปข้างล่าง นี่แมคโครสมิตโมกับซานี่ครับสองคันอยู่นั่น นี่ก็เป็นถนนครับเนี่ยชั่วคราว กำลังไปเนี่ยกำลังตัดระดับดินนะตรงนั้นกำลังตัดระดับดินลงมาถมหลุมเนี่ย ร่องน้ำ เดี๋ยวพาเดินไปดูครับ นี่ครับ นี่ก็กำลังปรับระดับนะ เนี่ยไล่เหมือนลอกนาเลยปรับระดับตรงนี้ลงมาข้างล่างชึบ ชมหลุมนู่นแหละตรงนี้เป็นร่องน้ำนะ ร่องน้ำน้ำจากป่าตรงนี้ครับมันไหลออกมา ไหลออกไปคลองนะครับ คลองหน้าถนนเนี่ย ส่วนตรงนี้ก็ที่ขุดลงไปนี่ก็เป็นระดับนะ เนี่ย ลอกจากตรงนี้ลงไปเลย Sumitomo SH 210-5ครับตัวนี้ อันนี้ก็ Sany SY 215C 205C ครับตัวนี้ เหมือนเท่าแก่จะขับเองนะ ชื่ออะไรนะการโยธา กิจ อะไรสักอย่าง คิม หัน คิมหันการโยธาครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดนี่ ตอนนี้เป็นสเต็งไม้ครับนี่ เสียคันหนึ่งครับกำลังเดิน ดูคุมงานเนี่ยครับ จากนี้ก็ประมาณ15 เมตรจากระยะเบี่ยง แขนแมคโครชึบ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  ปาบลงไปได้ ส่วนทางนี้ครับมันก็จะเป็นเนินเนี่ย ตรงนี้ปัด ปราบลงไปมันจะได้ทอยออก เนินนี้ ระดับตรงนี้น่าจะประมาณ1 เมตรนะ กว่าจะไปถึงนู่นก็คงจะ2 เมตรนั่นแหละ ปราบลงไป ดินที่เหลือก็ไปถมทางนู้นแล้วถมปากทาง ต้องไล่ขุดร่องกันไหมเนี่ย ตรงนี้เขาอยากให้มันเป็นถนนนะ ขึ้นเสาวันที่1ว่างั้นโอ้โหมันจะทันไหมเนี่ย นี่ก็วันที่21แล้ว ถนนตรงนี้ก็ต้องได้ตัดลงไปอีกครับ ออกไปอีก ดินแถวนี้ก็น่าจะเวียงหลายรอบเนี่ย1 2 3 1 2 3 4แป๊บเดียว ถ้าเวียงเร็ว ไม่นาน ชนระยะถนนพอดี เรื่องระดับ หัวไม้ตัวตะปูครับ อันที่2แต่มันต้องได้วัดใหม่อีกนะเนี่ยต้องได้ยิงใหม่อีกอันนี้เป็นคร่าวๆสเตย์ตัวนี้ คิดว่า นี่เป็นหมุดตอกเฉย ตอกเป็นสเกลทาง พื้นที่อยู่นี่จะประมาณ30 ไร่40 ไร่ได้ครับ โดยประมาณคร่าวๆนะ ปราบดินลงไป ฟ้าก็ครึ้มๆครับ ถ้าวิ่งดินก็ยังวิ่งไม่ได้มันน่าจะ บวมๆลมๆเนี่ย วิ่งก็วิ่งลำบากครับ จะถอยก็ยังว่ายากอยู่ตอนนี้ น่าจะแดดอีกสักวัน อาจจะพอวิ่งได้ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ